โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบ ลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
หายไปอะไร
ถ่ายเรื่องนี้แล้วค่ะ
ถามช่วงที่ผ่านมาหายหน้าหายตาไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้หายก็ถ่ายละครละค่ะ ถ่ายเรื่องนี้แหละ เรื่องนี้ก็ โอ้โหนับวันได้เลยอะที่อาจจะได้อยู่กรุงเทพนะหมายถึงว่าละครทั้งเรื่องอะถ่ายต่างจังหวัดหมดเลย นับวันได้ที่เราจะไปเที่ยวเล่นในกรุงเทพเพราะว่าละครเรื่องนี้ถ่ายตามแบบตามป่าตามเขาอะค่ะ ไปถ่ายที่จริงหมดเลยค่ะ
เรียกว่าอีเวนต์ก็แบบไม่ค่อยเห็นหน้า
ใช่มันไม่ได้คิวอะค่ะ ไปทีแล้วก็ไปกันหลายวันค่ะ
แต่ก็มีงานอีเวนต์ติดต่อมาเยอะใช่ไหมคะ
ก็มีเนี่ยช่วงนี้ละครใกล้ปิดแล้วก็มีค่ะ
คิดถึงไหมครับงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
มันก็คนละแบบนะคะ อย่างเวลาเราไปถ่ายละครมันก็ บางทีมันก็รู้สึกได้ผ่อนคลายดีนะ อยู่ในป่าสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี ไม่ต้องเล่น Facebook Instagram ไม่ต้องเล่นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนได้พักผ่อนไปในตัวด้วยมันแต่พอไปอยู่นานๆก็คิดถึงกรุงเทพอะค่ะ
แต่ทางงานอีเวนต์ได้มีติดต่อมาให้เราไปออกงานเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
อืม
งานเยอะค่ะอยู่กองละครเยอะเรื่องความรักเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ปกติดีค่ะ
ปกติดีไม่ใช่หนุ่มคนที่เราไปเดินด้วยที่สยามไหมครับ
ลูกครึ่ง
ที่ทางหนังสือเล่มหนึ่งถ่ายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมีภาพว่าเราไปเดินกับหนุ่มคนนั้นและหนุ่มคนนั้นก็เป็นหนุ่มที่เราไปเล่นสงกรานต์ด้วย
ล่าสุดมันมีภาพ
อ๋อโหข้อมูลปึกมาก
อืม
อ่าใช่ไหมครับ
กะไม่ให้ปฏิเสธเลย ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรอะนะคะ แต่ก็เวลาไปเดินกับใครก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยระวังโดนถ่ายรูปนะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรค่ะ ก็ เป็นคนดีๆ คนหนึ่งที่เรามีโอกาสได้รู้จักค่ะ
ดูเราสนิทสนมกันค่อนข้างที่จะนานตั้งแต่ว่าอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับเข้ากันได้ดีไหมครับ
ก็รู้จักมาสักพักค่ะ แต่ว่า คืออย่าไม่อยากพูดอะไรเยอะ เพราะว่าอย่าเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดเรื่องพวกนี้ แต่ว่าก็ แล้วเขาไม่ใช่คนในวงการด้วยค่ะ ก็ไม่อยากให้ชีวิตเขาต้องกลายเป็น public อะไรอย่างเงี้ยสงสารเขาเขาเพิ่งย้ายมาอยู่เมืองไทยด้วยค่ะ เขาก็จะงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นมีหน้าเราอยู่ในหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย
ที่บอกสัมผัส
เหมือนว่าเราก็เกรงใจเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เกรงใจสงสาร
เออ
อยากรู้จักมากัน
แต่เขา
กี่เดือนแล้วฮะ
สักพักหนึ่งค่ะ
แต่เขาทราบใช่ไหมครับว่าเราทำงานในด้านวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเขารับได้อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ก็ทราบค่ะทราบอยู่คือมันยังไม่ได้มีอะไรนะคะเพื่อนเราเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันหมายถึง เพื่อนของเขากับเพื่อนของหยาดเราสนิทกันเกือบหมดทุกคนอยู่แล้วค่ะไปไหนก็ไปกันเป็นกลุ่ม
ได้พาไปแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้จัก
ๆยังค่ะไม่มีค่ะ
แต่ถือ
มันยังไม่ได้มีอะไรจริงๆมันเป็นแค่ เราได้มีโอกาสได้รู้จักคนใหม่ๆคนดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถือว่าเป็นเพื่อนผู้ชายที่สนิทที่สุดเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะหยาดไม่ค่อยสนิทกับเพื่อนผู้ชายค่ะส่วนใหญ่เพื่อนผู้หญิงค่ะ
ที่บอกสักพักนี่เขาเป็นคนยังไงบ้างครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ที่ดูกันอยู่เขาเป็นคนยังไงบ้าง
น่ารักไหมครับ
น่ารักเปล่า
ไม่อยากตอบอะไรเยอะอะค่ะก็คือ ตอบได้แค่ว่าตอนนี้สนิทกันแค่นั้นนะคะไม่ได้มากกว่านั้นค่ะ
มีโอกาสได้พาไปให้คุณแม่ได้รู้จักอะไรบ้างหรือยัง
ยังค่ะ
จะมีไหมครับแบบว่าวางแผนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้จักสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆคุณแม่ก็ เวลาอยากสนิทกับใครเขาก็จะทราบนะคะแต่ว่า เราก็จะให้เกียรติเขาไม่ใช่ว่าเราจะพาเพื่อนทุกคนไปเจอเขา แล้วเขาก็ไม่ค่อยว่างอยู่แล้วด้วยค่ะคือคุณแม่ก็จะไปงานกับหยาดแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วใช่ไหม คือก็มีโอกาสได้สวัสดีกันบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการคุยอะไรกันแค่นั้นเอง
สำหรับพี่อยากวางแผนไหมครับว่าจะเปิดตัวหนุ่มคนนี้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไว้วางใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่ยังไม่ได้บอกว่าคุยคบอะไรเลยนะแค่บอกว่าเป็นคนที่สนิทคนนึงแค่นั้นเองในกลุ่มค่ะ
การพัฒนามีมากน้อยแค่ไหน
ก็ มันก็แล้วแต่โอกาสนะคะเพราะตอนนี้เราก็ทำงานเยอะมากก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว